ขุดบ่อเลี้ยงปลา อันนี้ก็ขุดไปแล้วสองวัน ขุดคนเดียว พื้นที่ก็ประมาณ ความกว้าง สองเมตร ความยาว หกเมตร อันนี้ก็แช่น้ำทิ้งไว้ก่อน อีกประมาณสองวันค่อยมาเอาดินขึ้น เพราะน้ำมันจะยังไม่แห้ง อันนี้ยังไม่เสร็จ